สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้ายวีระคนชัยภูมิ คนรูปบ่หล่อหน้าตาบ่ดี แต่ว่าจิตใจงามนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ โอ้ย ฝนตกคัก ฝนตกแฮง มาเบิ่งฟาร์มกบของอ้ายวีระกันเลยครับ ว่าเป็นจั่งใด เบิ่งท่านผู้ชม ฝนตกแฮง น้ำท่วมฟาร์มผมแล้ว น้ำท่วมฟาร์มกบผมแล้ว และผมก็เลยเอาไม้นะครับ เอาไม้แป้นปีก เอามาให้เขาเพื่อได้งอย เพื่อได้ขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าพ้นหินตรงนี้ พ้นดินตรงนี้ น้ำท่วมเบิดแล้ว เลาะฝั่งก็ท่วมเบิดนะครับ เหลืออยู่โนนน้อยๆ นี่ ตรงนี้หม่องเดียว เขาสิมางอย มาสุมกันอยู่หม่องนี้หม่องเดียว บ่ได้ ถ้าเขามาสุมกัน เขาอาจที่ทำร้ายกันนะครับ เขาอาจสิกัดกัน เราต้องกระจายเขาออกไป และผมก็เอาไม้แป้นปีกนะครับ เป็นไม้ผักกระเดา แป้นปีกไม้ผักกระเดา เอามาให้เขางอยจั่งซี้นะครับ เขาถูกใจมากๆ นะครับเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มทยอยงอยขึ้นแล้วนะครับ และก็เอากองโฟม นั่น ท่านผู้ชมเห็นบ่ หุ่นเขาขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วผมก็สิเอาหัวอาหารให้ ตอนนี้ตอนเช้านะครับ หัวอาหาร หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารปลาดุกเบอร์ 2 ท่านผู้ชมเบิ่ง นั่นเห็นบ่ มันกัดกันนะครับ เขาที่ทำร้ายกัน เมื่อเขาหิว เราก็ให้หัวอาหารเขา หว่านลงไปเลย หว่านให้มันทั่วๆ ไปนะครับ บ่ต้องเอาไปไกลดอก เอาอยู่บริเวณที่เขาอยู่นี่แหละ ซึ่งกบของผมนี่ ผมเอามาลงในฟาร์มนี่ วันที่ 8 กันยานะครับ วันที่ 8 กันยา ตอนนี้ก็ได้ 10 กว่ามื้อแล้ว ผมสิพยายามคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำผม โครงการดีๆ สาระดีๆ ความรู้ดีๆ เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่ง คาบได้อันใดเอานั่นอัน คาบไม้ก็กินไม้บาดนี้ เอา <laughs> โอ้ยเนาะ กบก็ได้เนาะ ซึ่งกบเลี้ยงฟาร์มแบบนี้นะครับ ฟาร์มบ่อดินแบบลักษณะที่อ้ายวีระเฮ็ดนี่ กบเขาสิกินอร่อยนะครับ สิบ่ขาวนะครับ จะบ่ขาวคือกันกับที่เพิ่นเลี้ยงบ่อปูนนะครับ โอ้ย อยู่นอกก็มี พอผมสิได้เก็บเข้ามาก่อน พวกตัวหนึ่งอยู่นอก จักออกไปแบบใด เขาสิบ่ขาวคือกันกับเฮาเลี้ยงบ่อปูนนะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงบ่อปูนเนี่ย และกบนะครับ มือเขาน่ะสิด้วน ปากเขาน่ะสิด่าง ออกเป็นขาวๆนะครับ เพราะว่าเขาสิไปงอย ไปเลาะปูนแล้วเขาก็สิปีนป่ายขึ้นผนังปูนแล้วมือเขาก็สิกุด มือเขาก็สิด้วน ปากเขาก็สิเป็นขาวๆนะครับ เพราะว่ามันไปหะกับปูน ถ้าเฮาเลี้ยงอยู่ในบ่อดินลักษณะนี้ จะบ่เป็นจั่งซั้นเด้อครับเด้อ นี่คือประโยชน์และดีสำหรับเฮาเลี้ยงกบในบ่อดินลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวอ้ายวีระสิคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอดนะครับ ว่ากบของผมแต่ละมื้อแต่ละวันเขาเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดแน่ เขาเติบโตไปแบบใดแน่นะครับ ตอนนี้นะครับ 10 กว่าวันนี่ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเบิ่ง ตัวใหญ่แล้ว เบิ่งแต่ละตัวครับ เท่าโป้ตีนแล้วนะครับ เท่านิ้วโป้ตีนแล้ว ณ ตอนนี้นะครับ ตอนเอามานั่น เล็กกว่าโป้มืออีกนะครับ ขนาดอายุเขาตอนนี้นะ ตั้งแต่วันที่ 8 มานี่นะครับ 10 กว่ามื้อ 10 กว่าวันเองนะครับ เอา สำหรับช่องของอ้ายวีระคนชัยภูมิ สินำสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับอยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดลของเจ้าของนี่แหละ เอามาเสนอ เอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้เบิ่ง เพื่อเป็นวิทยาทาน หาผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำนำ อยากมาเบิ่งนำก็มาได้นะครับเด้อ เมื่อเติบโตก็เอาไว้ถ้ากิน และเอาไว้ถ้าขายนี่แหละท่านผู้ชม และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนั้นเมื่อกบพวกนี้ใหญ่ผมก็สิทยอยเอาไปฝั่งนั้น เอาออกไปฝั่งนั้นนะครับ แล้วผมก็สิเอาชุดใหม่มาลงอีกนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกับอ้ายวีระคนชัยภูมิไปตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม